สวัสดีครับทุกคน เรื่องราวในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นเรื่องที่น่าอัปยศที่เกิดจากมนุษย์และมนุษย์ด้วยกันเอง นั่นก็คือ Human Zoo หรือสวนสัตว์มนุษย์ ยามไปเยี่ยมชมสวนสัตว์ นักท่องเที่ยวต่างก็ได้เพลิดเพลินตื่นตากับสัตว์นานาชนิด ยิ่งเป็นสัตว์แปลกๆ ที่ไม่สามารถพบเห็นได้ในประเทศของตน ก็ยิ่งน่าดูสนใจเข้าไปใหญ่ แต่สำหรับสวนสัตว์ในแบบที่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ คงไม่น่าคู่ควรแก่คำชื่นชมแน่ๆ เมื่อสิ่งที่นำมาจัดแสดงนั่นก็คือ มนุษย์ และนี่คือสวนสัตว์มนุษย์ ความอัปยศจากอดีตที่มนุษย์บางกลุ่มเป็นผู้ก่อ สะท้อนการเหยียดหยามและการเหยียดผิวชาติพันธุ์อย่างเลวร้ายที่สุด สวนสัตว์ที่มีอยู่จริงๆบนโลก ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ไปจนถึงต้นศตวรรษที่ 20 โดยมันเป็นสวนสัตว์ที่จัดขึ้นมาเพื่อจัดแสดงเหล่าชนพื้นเมืองต่างชาติที่ถูกมองว่าแปลกประหลาด และได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในการกระทำที่น่าอับอายที่สุดของมนุษย์ที่ทำกับมนุษย์ด้วยกันเลย สวนสัตว์มนุษย์ Human Zoo มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกอย่างหรูว่านิทรรศการชาติพันธุ์ ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเริ่มต้นแห่งใดเป็นที่แรก แต่ก็เริ่มขึ้นในประเทศแถบตะวันตก นับตั้งแต่ยุคของการค้นพบทวีปอเมริกาของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเป็นต้นมา ราวค.ศ. 1500 อันเป็นจุดเริ่มต้นของการล่องเรือสำรวจและล่าอาณานิคม ก่อนจะกลายเป็นที่นิยมจัดแสดงมนุษย์กันอย่างคลึกครื้นในช่วงปีค.ศ. 1870 ถึง 1930 ส่วนใหญ่พบในประเทศแถบตะวันตกทั้งหลาย อาทิ เยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ รวมทั้งอเมริกา โดยนำชนพื้นเมืองทั้งผิวเหลืองและผิวสี จากพื้นที่หรือประเทศที่ตัวเองรุกรานยึดครองไว้ได้ ทั้งชาวแอฟริกา บรรดานิโกร ชนพื้นเมืองเอเชีย อาทิ ชาวเกาะชวา ชาวเกาะนิวกินี และอีกหลายๆพื้นที่ ตลอดจนถึงพื้นที่ของอเมริกามาแสดงโชว์ แม้จะจัดขึ้นโดยอ้างจุดประสงค์เพื่อการศึกษา แต่รูปแบบและวิธีการก็สะท้อนถึงการเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยกันอย่างร้ายกาจ ราวกับเขาไม่ใช่คน ด้วยการจับใส่กรงทำคอกกั้นไม่ต่างอะไรจากขังสัตว์ไว้ให้คนดู ซึ่งเหล่าผู้ชมนั้นก็คือบรรดาชาวตะวันตกหรือพวกคนผิวขาวที่มุงดู คนที่แตกต่างจากพวกเขาอย่างอยากรู้อยากเห็น หลายครั้งที่ชาวพื้นเมืองถูกนำมาจัดแสดงในภาพเปลือยล่อนจ้อน หรือมีอาภรณ์ปกปิดเพียงช่วงล่าง อันยิ่งทำให้คนเหล่านั้นซึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เจริญแล้ว มองคนเหล่านี้แตกต่างและอยู่ต่ำต้อยกว่าพวกเขาเข้าไปใหญ่ ชาวตะวันตกในขณะนั้นมองผู้คนเหล่านี้ว่าเป็นมนุษย์ที่อยู่ในช่วงวิวัฒนาการจากลิงสู่คน ก่อนจะกลายเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบเยี่ยงพวกตนเท่านั้นเอง ตัวอย่างสวนสัตว์มนุษย์ ปี 1878 และปี 1889 งานปารีเชียงเวิลด์แฟร์ในฝรั่งเศส นำชาวผิวสีกว่า 400 คนมาจัดแสดงในสวนที่เรียกว่า หมู่บ้านนิโกร ปี 1896 สวนสัตว์ซินซินนาติในอเมริกา จัดแสดงชาวอินเดียแดงเผ่าซู ปี 1899 นิทรรศการ Salvage South Africa ในอังกฤษ นำชนเผ่าซูลูมาจัดแสดง ให้พวกเขาติดเกาะถือหอกแสดงการสู้รบกันให้นักท่องเที่ยวชม ในปี 1904 งานเซนต์หลุยส์เวิลด์แฟร์ในรัฐมิสซูรีของอเมริกา จัดแสดงนิทรรศการ กระบวนการวิวัฒนาการได้จัดให้ชนพื้นเมืองของฟิลิปปินส์และอินเดียแดง มีวิวัฒนาการต่ำกว่าคนผิวขาว ขณะที่ชนเผ่าปิกมี่เป็นคนที่เพิ่งมีวิวัฒนาการพ้นจากลิง ปี 1906 สวนสัตว์บรองซ์ในนิวยอร์ก อเมริกา นำชนเผ่าปิกมี่และโอตาเบงกา จัดแสดงภายในกรงเดียวกับอุรังอุตัง ในปัจจุบันนี้มนุษย์มีการศึกษาและมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น ในเรื่องของความแตกต่างด้านชาติพันธุ์ สวนสัตว์มนุษย์จึงค่อยๆลดลงและเริ่มจากหายไป แต่ใช่ว่าการเหยียดผิวและความแตกต่างด้านเชื้อชาติจะจางหายไปด้วย นิทรรศการที่จัดขึ้นเสียดสีคนยุคปัจจุบัน ที่เสแสร้งทำเหมือนว่าโลกสมัยนี้ไม่มีการเหยียดสีผิวและชาติพันธุ์อีกต่อไปแล้ว จึงถูกจัดขึ้น อาทิเช่น ในปี 2005 สวนสัตว์ลอนดอนนำอาสาสมัครเปลือยกาย มีชุดแต่งกายรูปใบไม้ปิดจุดสงวนท่อนบนล่าง ไปใส่ในกรงสัตว์ ในปี 2007 สวนสัตว์อเดเลดในออสเตรเลีย นำอาสาสมัครมาใส่กรงที่เคยให้ลิงอยู่เป็นต้น การเสียดสีเหล่านี้นอกจากจะสะท้อนเงาและการกระทำที่หยามศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ในอดีตแล้ว ยังสะกิดเราแรงๆให้ฉุกคิดว่าการเหยียดสีผิวและชาติพันธุ์ยังไม่หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไป ส่วนคนเราก็เพียงแค่ทำเป็นฝังลืมมันไว้ในอดีตเท่านั้นเอง ครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ